สวัสดีครับ พาเพื่อนๆมารู้จักสมุนไพรนะครับ ที่ได้รับการการันตีว่าเป็นผักค่าน้ำตาลนะครับเพื่อนๆผักชนิดนี้คือผักเชียงดานี่นะครับนี่เพื่อนๆ ผักเชียงดานะครับ ราชินีนะแห่งผักภาคเหนือเลยนะครับ ยอดอ่อนๆอย่างนี้เพื่อนๆสามารถต้มจิ้มน้ำพริกได้นะครับ แล้วก็ไปทำแกงเลียงไปทำอาหารได้หลากหลายเนาะเป็นอาหารทางเหนือนะครับ กินดิบได้ นี่นะครับ กินดิบได้นะครับ ผักค่าน้ำตาลนะครับ หลายๆคนนะครับ ก็เอาใบของเขาเนี่ยนะครับทำเป็นชาเนาะก็กินนะครับ เพื่อจะลดการสะสมของคาร์โบไฮเดรตในร่างกายนะครับ บางคนก็ถึงขั้นอ่อนเพลียเลยทีเดียวนะครับ มีใบสดๆอย่างนี้นะครับ ผักเชียงดาเนี่ยนะครับ ใช้ประโยชน์ในด้านของการเป็นอาหารนะ การเป็นสมุนไพรนะครับ การเป็น <coughs> ยารักษาโรคเนาะหลายๆคนนะครับเขาก็จะเอาใบพวกเชียงดาเนี่ยนะครับ ไปบดไปตากแห้งบดแล้วก็ใส่แคปซูลนะครับเขาบอกเป็นยาฆ่าน้ำตาลกันเนาะนะครับ แต่สำหรับเราเนี่ยมองเป็นอาหารนะครับ เป็นความหลากหลายทางธรรมชาติความหลากหลายทางอาหารเนาะนะครับ เพื่อนๆมีหรือยังนะครับ ผักเชียงดาผักค่าน้ำตาลนะ ถ้าเพื่อนๆนั่งใจเย็นๆนะครับ อยากต้มชากินนะครับ ก็เก็บใบเนี่ยครับใบ2ใบ3ใบนะครับ ไปใส่ในกาน้ำชาของเพื่อนๆเนาะก็นั่งจิบก็มีความหอมอร่อยหวานขมเล็กๆนะครับ ของผักเชียงดาเนี่ยแล้วก็ยังที่สำคัญได้สรรพคุณเกี่ยวกับการดูแลการดูดซึมของน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูแลสุขภาพนะ ไม่แนะนำนะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว ควรจะทานตามคำแนะนำของแพทย์เนาะเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลต่ำเนาะนะครับ เดี๋ยวจะช็อกเข้าโรงพยาบาลได้นะครับ นี่คือผักเชียงดาครับ แนะนำเพื่อนๆปลูกไว้ติดสวนเนาะเป็นความหลากหลายทางอาหารนะครับ แล้วก็เป็นยาสมุนไพรที่น่าปลูกครับ วันนี้ลาเพื่อนไปก่อน สวัสดีครับ